สวัสดีครับผมช่างตั้มจากร้านสุนามินะครับ ครับผมคันนี้ก็ฮาร์เลย์นะครับเราเพิ่งทำเสร็จ ตัวนี้ตัวพันสองนะครับ ก็ทำ body ตัวเดียวกันกับพันเก้าตัวที่เพิ่งทำเสร็จไป เมื่อคราวที่แล้วนะครับ ทุกอย่างก็เหมือนกันหมดนะครับแต่ว่าจะเพิ่มรายการคันนี้ ขึ้นมาคือมีเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็ป้ายทะเบียนติดด้านหลัง มีไฟสองป้ายเรียบร้อยนะครับ วิทยุตัวนี้เอารองเท้าออก จะเป็น จอนะครับ ตู้ลำโพงก็จะอยู่ด้านในนะครับมีครบหมดเลยนะครับตัวนี้จะเป็น ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้จะชาร์จแบตมอชาร์จแบตโทรศัพท์ได้นะครับ ก็วัดแบตเตอรี่ รถเราได้ว่ามีกี่โวลต์กี่โวลต์นะครับ จอตัวนี้ก็เล่นเครื่องเสียงได้นะครับ เล่นโทรศัพท์ได้ก็เหมือนโทรศัพท์เลยนะครับ ตัวนี้ที่จุดบุหรี่นะครับ สามารถที่เสียบสปอตไลท์ได้กับงานเราได้จะชาร์จแบตได้นะครับ สวิตช์นี้ก็จะเป็นสวิตช์ ไฟเก๋ง ไฟเก๋งไฟหน้านะครับ ไฟหน้าก็หมายถึงไฟสปอตไลท์นะครับ เราไม่เปิดก็ได้ไฟสปอตไลท์นะครับเพราะว่ามันเปลืองไฟเพราะว่าเรามีไฟหรี่อยู่แล้วนะครับไฟหรี่ของเราจะอยู่ตรงบังโคลน หลอดไฟของเราก็จะเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ หลอดไฟท้ายไฟเลี้ยว ไฟเบรกเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ จะไม่กินไฟมาก ตัวนี้ก็จะเป็นหลอดใหญ่ คล้ายๆกับหลอดสปอตไลท์นะครับ จะกินไฟแต่ว่าเราจะมีสวิตช์ให้นะครับปิดเปิดได้ จะสว่างมาก โอเคครับสนใจยังไงก็ติดต่อผมได้นะครับช่างตั้ม สุนามิ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า สี่ ห้า เจ็ด หก กุญแจล็อกเบาะอยู่ไหนนิว
อยู่ในกุญแจรถ
เอามาลอง ส่วนเบาะนะครับลืมพูด เปิดได้ทุกคันนะครับเราจะใช้กุญแจล็อก เห็นไหมครับมันจะเด้งออกเลยง่ายๆนะครับ อย่างดีนะครับมีลูกยงลูกยางให้พร้อมเรียบร้อยเวลาเก็บของสำคัญก็ล็อกได้เลยนะครับ กุญแจเราก็จะล็อกได้เลย ส่วนจอก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ
เปิดเพลงไหม
เดี๋ยวแป๊บนึง สามารถเล่นได้หลายอย่างนะครับเรา เล่นไม่เป็น ลูกค้าไปเล่นเอากันแล้วกัน โอเคขอบคุณมากนะครับ